โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ใน map ninety-nine nights in the forest นั่นเองนะครับผมก็จะมีอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับฟังก์ชันของสคริปต์ด้วยนะครับส่วน map ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น bio ของ Volcano หรือว่าภูเขาไฟหรือว่า Meteor นั่นเองนะครับแล้วก็ฟังก์ชันภาษาไทยของ Weather ของสคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ภาษาไทยก็สามารถเอาสคริปต์ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับเราก็มาที่เมนูแรกเลยนะครับผมเป็นเมนู Misc ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับ config ตัวละครของเราให้วิ่งเร็วหรือว่ากระโดดสูงได้ด้วยนะครับผมก็จะปรับไปสักประมาณสักสองร้อยนะครับผมแล้วก็ปรับกระโดดสูงเป็นสัก สองร้อยสามร้อย ก็ได้นะครับผมแล้วก็จะลองทดสอบให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถทำได้นะครับก็ถ้าลงมาแบบนี้มันก็จะวิ่งเร็วประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหม อันนี้ก็จะโดดสูงนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวละครที่โคตรโกงเลยนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันบินหรือว่าฟังก์ชัน fly นั่นเองนะครับนี่เราสามารถลอยได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่มี เอ็น พี ซี ตัวไหนโจมตีเราได้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปคือการ ที พี ตรงนี้นะครับเราสามารถ auto สำรวจ map ได้ด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะมันก็จะสำรวจ map ให้เราอัตโนมัตินะครับมันก็จะสำรวจแบบนี้เลยนะก็เอาไว้แบบว่าใครที่แบบขี้เกียจสำรวจ map นะครับผมก็ใช้ฟังก์ชันของสคริปต์ตัวนี้ได้นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าแคมป์ไฟมันอาจจะเล็กเกินไปหรือว่ามันอาจจะเลเวลต่ำเกินไปนะครับผมเราก็มาที่เมนู General ตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างมันจะมีเมนูการมองทะลุสิ่งของต่างๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Player มองหาศัตรูหรือว่าไอเทมนะครับมันก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากมองหรือว่าไม่อยากมองก็ปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับและนี่ก็จะเป็นการ auto เก็บของนะครับส่วนอันนี้มันต้องใช้ได้แค่ไอ้พวกที่มันเก็บของเข้าตัวนะครับไม่ใช่เก็บของเข้าไอ้ถุงอันนี้นะครับก็ทำได้แค่เก็บของเข้าตัวนะครับส่วนจะเป็นพวก Ammo หรือว่าพวกเกราะนะครับพวกดาบอะไรพวกเนี้ยและเราสามารถ auto hunger หรือว่ากินอัตโนมัติในเมื่อหิวได้นะครับผมก็ปรับมาสักประมาณให้มันต่ำกว่า หกสิบ หรือว่า แปดสิบ ก็แล้วกันน้องชายก็กด auto ไปอย่างเงี้ยมันก็จะกินให้เราอัตโนมัตินะครับผมตอนนี้มันน่าจะ มันน่าจะเกินนะครับผมมันเลยไม่ได้กินให้เราแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเราสามารถเติมเชื้อเพลิงได้อัตโนมัติเลยนะครับก็กด auto ตรงนี้ไปเลยนะครับนี่มันก็จะเติมให้เราแบบนี้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไป warp ตัวไปไหนนะครับก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับผมก็ตัวเราก็อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้เลยนะเราก็สามารถดึงเหล็กได้ด้วยนะครับก็มาที่ตรงโต๊ะ craft ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ดึงเหล็กให้ได้ตรงนี้นะครับมันก็จะ ที พี มาเหล็กให้เรามันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมสิบสี่ สิบห้าก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็เกิดอาการสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันแบบตัวเราไม่ได้ไปไหนไงแต่มัน warp แค่อยู่ตรงนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปคือด้านบนตรงนี้เราสามารถดึงเหล็กทั้งหมดเติมเชื้อเพลิงทั้งหมดหรือว่าจะดึงไอเทมทั้งหมดก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ test ให้ดูนะครับผมก็ดึงไอเทมทั้งหมดตรงนี้นะครับมันก็จะดึงมาให้เราทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารเกราะปืนหรือว่าไอ้พวกที่มันแบบดึงของของอยู่ใน map นะครับผมก็สามารถดึงมาได้หมดเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมเราสามารถใส่ได้ด้วยนะครับ body อันนี้นะถามว่ามันโกงไหมมันก็โกงแหละครับเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็จะมีฟังก์ชันแบบว่าฟาร์มดอกไม้ฟาร์มเหรียญหรือว่า auto ตกปลาหรือว่าจะเป็นการฟาร์มกล่องใส่ถุงก็สามารถทำได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบกองไฟก็สามารถทำได้นะครับก็เปิดไปอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งคือการที่เราเปิดฟังก์ชันฟาร์มต้นไม้ตรงนี้นะครับก็ปรับไปสักประมาณแปดร้อยแล้วกันน้องชายก็ถือขวานนะครับผมก็ให้มันตัดต้นไม้หรือว่านี่นะครับเห็นไหมมันก็จะปลูกให้เราอัตโนมันก็จะปลูกให้เราอัตโนมัติเลยนะครับก็รอบตรงนี้เลยนะไม่ใช่แค่ตัวละครของเรานะครับมันก็จะตัดต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้ให้เรารอบกองไฟนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน auto farm one นี่ก็จะน่าจะเป็นแบบว่า เอ เอฟ เค Farm one หรือเปล่านี่ไงมันน่าจะเป็นฟาร์ม one นะครับผมนี่โอ้โฮ ที พี มาแบบนี้เลยน้องชายถือว่าโกงมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โฮดูดิน้องชายโกงมากเลยเนี่ยแล้วก็กินเมื่อหิวก็ถ้ามันต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกินให้เราอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันมันก็จะมีประมาณนี้นะครับน้องชายก็ฝากไปกดติดตามกดไลก์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมพี่ไปแล้วบ๊ายบาย